วิธีสมัครแอปพลิเคชัน TanTan แอปพลิเคชัน TanTan นะครับก็คือแอปพลิเคชันหาคู่นะครับแต่ แอปนี้จุดเด่นก็คือจะมีคนจีนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าชื่อ TanTan เนี่ยมาจากภาษาจีนนะครับมาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่คือชื่อแอปของเขาเนี่ยภาษาจีนจะสะกดแบบนี้นะครับ นี่นะฮะคุณเห็นตรงนี้ไหม นี่นะครับ นี่นะครับตัวหน้า2ตัวเนี่ยตัวนี้นะครับปึ๊บ2ตัวที่ผมวงเนี่ย ตรงนี้นะครับโอเค นี่แหละครับอ่านว่า TanTan นะครับก็คือแอปของคนจีนนะครับดังนั้นเนี่ยแอปนี้ก็ จะมีคนจีนใช้ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆที่อยากจะฝึกภาษาจีนนะครับหรือว่าอยากจะพูดคุยกับคนจีนนะครับอยากจะหาคู่หาแฟนหาเพื่อนเป็นคนจีนก็ แอป TanTan นี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนคุณสมัครนะครับแล้วก็สอนดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับอันดับแรกนะครับผมคุณรู้แล้วแอป TanTan เป็นอย่างนี้นะโลโก้ก็จะเป็นแนวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะฮะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มที่ตรงแรกครับอันดับแรกคุณต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TanTan มาในเครื่องมือถือของคุณก่อนนะครับถ้าเป็น Android เข้า Play Store เป็น iOS เข้า App Store นะครับแอป TanTan หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมเข้าตัวอย่างให้ดูนี่คือแอปนะครับเขาก็จะเขียนว่าแอป TanTan เนี่ยคือแอปหาคู่นะครับเมืองเดียวกัน TanTan ฮ่องกงนะครับ Limited ฮะ ก็เป็นแอป เน้นไปทางคนจีนนะครับเพื่อนๆที่อยากจะมีเพื่อนชาวจีนก็ แอปนี้เป็นประโยชน์มากสำหรับคุณนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดของแอปนะครับเขาก็จะบอกว่าหาเพื่อนใหม่ใกล้ๆคุณอะไรแบบนี้นะครับแมทได้ทันทีอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีรายละเอียดต่างๆของแอปนะครับซึ่งก็จะมี เนี่ยนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดูได้แอปหาคู่สุดฮิตนะครับตามหาคนที่คุณสนใจ ยืนยันโปรไฟล์ด้วยตัวตนจริงเท่านั้นนี่นะครับค้นหาและแมทกับเพื่อนทั่วโลก พูดคุยกับคนที่แมทได้ทันที ครับนี่ก็คือ หลักๆแล้วนะครับก็รูปแบบจะคล้ายๆกับแอปที่เราเคยใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปโด่งดัง Tinder Omi อะไรอย่างนี้นะครับที่ผมได้ทำสมัครเอาไว้นะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในแอป TanTan โดยเฉพาะเลยนะครับคุณทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเมื่อคุณติดตั้งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าจอแบบเปิดกับถอนการติดตั้งนะครับก็ คุณจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อแอปเข้าแอป TanTan แล้วสมัครนะครับหรือว่านะครับจะเปิดที่หน้าจอก็ได้แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดที่หน้าจอให้คุณได้เห็นเพื่อจะไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแอป TanTan ก็จะมาอยู่ ในหน้าจอของคุณนะครับหรือบางทีก็จะอยู่ในช่องแอปนะครับของมือถือของคุณนะครับก็ไปหาให้เจอแล้วมาเปิดพร้อมกัน ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแอป TanTan และสมัครไปพร้อมกันครับก็เปิดแอป TanTan มาเลยครับเปิดครับ แอปก็จะขึ้นมาครับเป็นโลโก้ของแอปเขาแบบนี้นะครับก็ รอแอปทำการดาวน์โหลดนะครับ คำแนะนำในการอนุญาตเข้าถึงนะครับตำแหน่ง อันนี้เนี่ยจะเพิ่มก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เขาบอกอนุญาตให้ท่านเข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์นี้ไหมผมอนุญาตนะครับ ก็คือเมื่ออนุญาตเนี่ย GPS ของเราก็จะขึ้นนะครับเวลาคนค้นหาเรานะครับก็จะเจอเรา กดอนุญาตไป ตรงนี้ครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกว่าสมัครผ่านเบอร์หรือว่าดำเนินการต่อกับ Facebook นะครับอันนี้เนี่ยผมจะสมัคร ผ่านทางเบอร์มือถือก็คือใช้เบอร์มือถือในการสมัครนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำไปพร้อมกันคุณก็ถ้าคุณใช้ Facebook ก็กดอันล่างนะครับแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวสอนแบบใช้เบอร์มันง่ายกว่านะครับเพราะว่าทุกคนมีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับทีนี้ก็กดสมัครผ่านเบอร์ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับตรงนี้เขาให้ใส่เบอร์มือถือที่ของคุณใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับคุณใช้เบอร์อะไรอยู่ก็พิมพ์เข้าไป ผมจะใส่เบอร์เข้าไปนะครับก็นี่เป็นเบอร์ของผมนะคุณก็ใส่เบอร์ให้เรียบร้อยนะครับเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ที่ผมทำมาเพื่อสอนคุณนะครับคุณไม่ต้องใส่เบอร์เหมือนผมนะคุณใส่เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าคุณใส่เบอร์ผมเนี่ยข้อความเนี่ยเขาจะส่งมาที่เบอร์ผมนะครับ OTP นะครับรหัส One Time Password รหัสที่ส่งครั้งเดียวนั่นเองนะครับใส่เบอร์ของคุณให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ไปกดต่อได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยรหัสประเทศเขาบวก6อยู่แล้วก็เป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับก็กด ต่อไปได้เลยนะครับใส่เบอร์เสร็จ กดตรงช่องนี้นะครับ กดต่อได้เลยครับ กดครับ ปึ๊บ หลังจากพอกดต่อเสร็จแล้วครับก็จะมี OTP นะครับส่งมาที่เบอร์ของผมนะฮะมาแล้วนะครับ เสียงดังเลยนะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็จะส่งมานะครับ นะฮะเป็น OTP รหัส4ตัวรหัส OTP เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ ให้กรอกนะครับคุณก็กรอกไปได้เลยนะครับ OTP ก็กดกรอกไปถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย OTP ไม่เข้านะสามารถกดรับใหม่อีกครั้งตรงนี้ได้นะครับ สมมติไม่เข้านะกดรับใหม่อีกครั้งเขาก็จะทำการส่ง OTP ให้คุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาส่งมาให้ผมอีกครั้งละสมมุติว่ามันไม่ได้นะครับ ทีนี้มาแล้วนะครับสมมุติว่ามาแล้วก็ใส่ไป รหัส OTP นะครับอันนี้เนี่ยเป็นรหัส one time password คือใช้ครั้งเดียวนะครับดังนั้นปลอดภัยแน่นอน ก็ใส่ไปคุณไม่ต้องใส่ตามผมนะครับก็คือ คุณใส่ตามที่เขาระบบเขาให้มาเลยนะครับพอใส่เสร็จนะครับระบบเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยก็คือบ่งบอกว่าใส่ถูกนะครับใส่ให้ถูกจากนั้นเนี่ยตรงนี้ครับท่านเนี่ยเขาจะให้คุณใส่ชื่อเล่นนะฮะ ก็ใส่ชื่อเล่นไปนะครับ ใส่วันเกิดของคุณวันเดือนปีเกิดของคุณเกิดวันไหนนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับวันอย่างนี้ได้เลยนะ ตรงนี้อันนี้เนี่ยผมจะเลือก ก็เอานี่เลยนะครับ1994นะฮะ คุณก็เลือกวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับ วันไหนก็ จัดไปเอาให้ถูกต้องนะครับ โอเคก็กด พอชัวร์แล้วกดตกลงนะครับวันเดือนปีเกิดตรงนี้เพศนะครับก็เลือกให้ตรงด้วยเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรนะครับเอาให้ตรงนะ ก็ตรงนี้ในกรณีเนี่ยผมเป็นเพศชายนะก็ใส่ไป เขาบอกว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนเพศของคุณได้หลังจากนั้นนะครับมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าคุณผู้หญิงก็ใส่ผู้หญิงก็ติ๊กตรงนี้นะครับทีนี้เอาเราเป็นเพศชายนะผมเป็นเพศชายก็ใส่ตรงนี้เป็นเพศชายนะครับ ต่อมาครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับเรื่องของการตั้งรหัสผ่านนะ รหัสผ่านนะครับคุณก็สามารถกดกรอกเข้าไปได้เลยนะครับเพิ่มเติมเรื่องรหัสผ่านนิดนึงนะครับรหัสผ่านเนี่ยเขาให้ใส่6ถึง20หลักก็คือ6ถึง20ตัวขั้นต่ำต้องมี6ตัวนะครับ6ตัวขึ้นไป มี6ตัวพอดีก็ได้นะครับแล้วใส่จนถึง20ตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ ผมได้ทำการใส่รหัสตั้งค่ารหัสผ่านเรียบร้อยนะครับรหัสผ่านตรงนี้เนี่ยเราจะไว้เข้าสู่ระบบสมมุติว่าคุณเนี่ยเข้าระบบแล้วทำแอปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเผลอลบแอปไปหรือว่าเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่นะครับคุณก็จะโหลดแอปท่านมาแล้วใส่รหัสผ่านตรงนี้อาจจะใส่เบอร์โทรนะครับแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ไปปุ๊บ ก็สามารถเข้าระบบท่านได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้พอคุณใส่ครบทุกอย่างแล้วกดต่อด้านล่างได้เลยนะครับตรงนี้ นะฮะกดต่อไปได้เลยครับ พอกดต่อเขาก็บอกโปรดรอนะฮะรอสักครู่นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่ารูปโปรไฟล์ของคุณ เพิ่มรูปถ่ายของคุณนะครับเขาก็จะบอกแนะนำด้วยว่าให้เอาภาพถ่ายที่ นี่นะฮะเห็นหน้านะครับไม่เอาหันหลังไม่เอาภาพวิว นะฮะก็เลือกภาพของคุณนะครับกด เพิ่มภาพถ่ายนะครับ จากนั้นก็เพิ่มในเครื่องมือถือคุณได้เลยนะครับอนุญาตแล้วจัดการเพิ่มได้เลยตามสะดวกของคุณเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ ผมเจอภาพที่ต้องการแล้วนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับคุณมีกี่ภาพก็ใส่ไปนะครับอันนี้เนี่ยผมมีใส่ไปภาพหนึ่งก่อนก็กดตรงนี้นะครับ เลือกภาพนะฮะจากนั้น เลือกภาพเสร็จก็ปรับตรงนี้ปรับซูมเข้าซูมออกนี้ได้หมดเลยนะครับ การซูมนะครับก็ใช้นิ้ว เข้าออกเหมือนคุณซูมปกติเลยนะ โอเคตรงนี้เสร็จแล้วก็กดเริ่มท่าน ปั๊บ ก็รอครับโปรดรอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบเขาก็ทำการใส่ภาพของคุณเข้าไป นะฮะรอสักครู่นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่ง มือถือแต่ละคนก็จะเร็วช้าต่างกันไปนะครับอันนี้ก็มาละเขาบอกว่าการจัดการความเป็นส่วนตัวนะครับเราจำเป็นต้องเข้าถึงรายชื่อของคุณเพื่อให้เราสามารถป้องกันพวกเขาจากการได้เห็นคุณในแอปก็เพื่อให้เราสามารถแสดงให้คุณเห็นเพื่อนที่ร่วมกันกับคุณนะครับอันนี้ก็รายชื่อโทรศัพท์ที่ถูกบล็อกนะครับ รายชื่อร่วมกันนะครับ ก็ สามารถ ปิดและเปิดได้นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเริ่มรูทได้เลยนะ ก็คือสามารถเปิดรายชื่อโทรศัพท์ที่ถูกบล็อกได้นะครับ โอเคกดเริ่มรูทนะ ก็อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับผมทำการสมัครแอปพลิเคชัน TanTan เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เข้าถึงอะไรที่ต่อไหมถ้าคุณไม่ต้องการนะครับก็กดปฏิเสธได้นะครับสมมติว่าไม่ต้องการก็ปฏิเสธได้ โปรดใช้สิทธิ์อ่านนะครับ ก็สามารถบล็อกรายชื่อ เปิดใช้สิทธิ์อ่านรายชื่อผู้ติดต่อเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเลือกบล็อกรายชื่อได้ ก็ คุณสามารถ ทำได้หมดนะครับตรงนี้เนี่ยนี้ ถ้าอนุญาตก็ได้นะครับผมแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถยกเลิกไม่ให้คนเห็นได้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยก็รอระบบเขาทำการ ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เนี่ยคือผมทำการสมัครแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสมัครนะครับเดี๋ยววิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำอัปเดตคลิปให้นะครับอันนี้คือหน้าหลักของผมนะฮะ หน้าฉันตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะฮะรูปภาพที่ผมใส่ไปก็จะเป็นอันนี้ นะ ตามนี้กดดูได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาสอนคุณ ตั้งแต่ดาวน์โหลดเลยนะครับแล้วก็สมัคร รวมถึงบอกที่มาที่ไปของแอป TanTan ด้วยนะครับส่วนในส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะครับนี่คือคลิป ล่าสุดนะครับที่ผมทำ สอนสมัครแอป TanTan นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วยังมีข้อสงสัยในประเด็นไหนนะครับก็พิมพ์สอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่ากดชื่อคลิปนี้พอกดชื่อเสร็จจะไม่ได้แอดไลน์ตรงนั้นครับส่งคำถามปัญหาสิ่งที่คุณอยากให้ผมช่วยเนี่ยมาให้ผมได้หรือว่าคุณอยากจะเล่นแอปพลิเคชันอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Tinder Omi เนี่ยแอปหาคู่ต่างๆผมรวบรวมมัดรวมเอาไว้นะครับรวมถึง Facebook นะครับก็มี Facebook Dating ด้วยนะครับสามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ playlist เอาไว้ให้คุณไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คุณก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแอป TanTan ในส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นหรือทำยังไงให้คุณมีโอกาสได้เจอคนที่คุณต้องการได้เจอเพื่อนคนจีนที่คุณต้องการได้เจอแฟนคนจีนหรือไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับในวันนี้นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ผมจะนำมาฝากคุณเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจผมรักคุณวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ